กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมขับเคลื่อนโครงการเปิดเมืองท่องเที่ยวไทย
อืม
ด้วยดิจิทัลผ่านแพลตฟอร์ม ThailandCONNEX นะคะคาดว่าจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้กว่า 120,000 ล้านบาทค่ะ
ครับ
เรื่องนี้นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านเปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลมีบทบาทสำคัญในมิติต่างๆรวมถึงการท่องเที่ยวจากสถานการณ์โควิด -19 ก็ส่งผลให้ผู้ประกอบการต้องใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนี่แหละค่ะมาใช้ดำเนินการธุรกิจสอดรับกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่ก็จะค้นหาจองที่พักนะคะรวมไปถึงการเดินทางผ่านระบบออนไลน์มากขึ้นทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลจึงได้จัดทำโครงการ
อืม
Digital Tourism เปิดเมืองเปิดท่องเที่ยวไทยด้วยดิจิทัลผ่านแพลตฟอร์ม ThailandCONNEX นะคะเพื่อส่งเสริมให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเข้าถึงแล้วก็นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ นอกจากนี้ก็ควบคู่ไปกับการยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยให้มีศักยภาพถือเป็นแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวแห่งชาติที่เชื่อมต่อผู้ประกอบการท่องเที่ยวประเภทต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจลดต้นทุนแล้วก็ยังขยายโอกาสทางการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยด้วยนะคะ
ครับ
รวมไปถึงผู้ประกอบการด้านการนำเที่ยวทั้งระบบออนไลน์และก็ออฟไลน์โดยแพลตฟอร์มดังกล่าวค่ะจะช่วยให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงและก็นำเสนอสินค้าบริการไปสู่ผู้ประกอบการด้านการนำเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวมีเครื่องมือกระตุ้นการใช้จ่ายแล้วก็ยังเป็นธนาคารข้อมูลดิจิทัลด้านการท่องเที่ยวศูนย์กลางรวบรวมและจัดเก็บข้อมูลผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยซึ่งคาดว่าจะมีผู้ประกอบการท่องเที่ยวเข้าร่วมแพลตฟอร์มมากกว่า
อืม
100,000 รายนะคะจะมีสินค้าบริการด้านการท่องเที่ยวจากผู้ประกอบการไม่ต่ำกว่า 200,000 รายการ
อืม
และคาดว่าจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงกว่า 120,000 ล้านบาทค่ะ